สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ podcast ของ MOTLEY Mall นะคะ วันนี้ยังอยู่ในซีรีส์ที่ชื่อว่า Hi Roo และก็ยังคงอยู่ในเรื่องของโรงเรียนทางเลือก เป็นตอนที่ 4 แล้วนะคะสำหรับตอนที่ 1 ถึงที่ 3 นี่ก็เป็นปูพื้นไปเรื่อยๆนะพูดถึงเรื่องอาจจะเป็นปัจจัยบวกนู้นนี้นั้นทำให้แบบคนมองโรงเรียนทางเลือกแบบมันน่าจะดีมันน่าจะเหมาะสำหรับเด็กนะคะ แต่อย่าลืมว่าในปัจจัยที่เป็นปัจจัยบวกแบบนั้น มันก็มีปัจจัยลบที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองควรจะนำไปพิจารณาก่อนที่ผู้ปกครองจะตัดสินใจพาลูกเข้ามาสู่รั้วของโรงเรียนทางเลือกมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับข้อแรกเลยเป็นปัจจัยลบที่สำหรับบางบ้านอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ แต่สำหรับบางบ้านอาจจะไม่ใช่ประเด็นก็ได้นั่นก็คือเรื่องของอัตราค่าเทอมนะคะซึ่งเป็นอัตราที่สูงกว่าโรงเรียนเอกชนปกติ เนื่องจากว่าหลายๆโรงเรียนทางเลือกจะใช้อัตราของจำนวนครูต่อจำนวนนักเรียนค่อนข้างจะต่ำในการดูแลนักเรียนเนี่ยก็มีการดูแลอย่างทั่วถึงนะคะซึ่งส่วนใหญ่จะมีแนวทางแบบนี้ก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายทางด้านบุคลากรของโรงเรียนเนี่ยสูง ซึ่งแน่นอนที่สุดโรงเรียนก็ต้องบวกเข้าไปในค่าเทอมที่จะเก็บจากผู้ปกครองนั่นเองนะคะสิ่งที่ผู้ปกครองได้คือการดูแลอย่างดีแต่ว่าก็แลกมาด้วยค่าใช้จ่ายที่สูงนอกจากนี้แล้วเนี่ยสื่อการเรียนการสอนของโรงเรียนทางเลือกก็แลดูว่าจะมีสื่อการเรียนการสอนที่ดีระดับที่น่าพอใจหรือว่าบางทีก็มีกิจกรรมเสริมนอกห้องเรียนไม่ว่าจะเป็นภาคสนามนู่นนี่นั้นเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นแล้วหนึ่งในปัจจัยที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองจะต้องพิจารณาก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะไม่เฉพาะค่าเทอมอย่างเดียวนะมันจะมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นๆด้วยที่มาบวกบวกกันไปเพิ่มเพิ่มขึ้นไปนะคะก็ลองสอบถามให้ครบถ้วนว่าในแต่ละปีนั้นเราจะต้องจ่ายค่าอะไรบ้างแต่แน่นอนที่สุดค่าเทอมเนี้ยแพงกว่าโรงเรียนเอกชนอยู่แล้วข้อที่ 2 หลักสูตรจะไม่ตรงกับหลักสูตรของระบบสพฐ.ไม่ได้แปลว่าด้อยกว่านะคะเพราะว่ายังไงก็ตามโรงเรียนทางเลือกจะถูกกำกับโดยทางราชการอยู่แล้วโดยที่ต้องมีหลักสูตรแกนกลางที่ครบถ้วนตามที่เป็น minimum requirement จะเพิ่มได้แต่ลดกว่านั้นไม่ได้แต่ทีนี้หลายๆโรงเรียนทางเลือกมีการออกแบบในการร้อยเรียงหลักสูตรในการเรียนที่ไล่เรียงกันต่างกันไปอย่างเช่นโรงเรียนของลูกชายเนี่ยมีการถ้าเรียกง่ายๆคือเป็นการสลับเทอมในการเรียนบางวิชาหลักสูตรของรัฐบาลอาจจะเรียนในป.5 แต่ว่าของโรงเรียนนี้อาจจะไปเรียนที่ป.6 หรือบางเรื่องที่อื่นอาจจะเรียนที่ป.3 โรงเรียนนี้อาจจะไปเรียนที่ป.4 มีปัญหาอะไรมีปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดครอบครัวไหนจะย้ายลูกออกกลางคันตัวนี้มีปัญหาแล้วค่ะอย่างสมมุติว่าจบป.4 แล้วจะไปต่อป.5 ที่อื่นก็อาจจะพร่องไปบางเรื่องแบบนี้นะคะก็เลยจะเป็นปัญหาในการที่จะย้ายลูกออกไปนะคะเกิดขึ้นจริงๆในปกติแล้วเนี่ยก็เคยมีเคสแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อ3 ข้อ 3 ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวนักเรียนหรือเป็นตัวเด็กเองนะคะ ก็คือในการวัดผลของโรงเรียนเนี่ยหลายๆโรงเรียนจะไม่ใช้วิธีสอบ เพราะนั้นบางทีเด็กจะถูกปลูกฝังให้ happy เนาะ คือเป็นเด็กอะ happy อยู่แล้วกับการที่ไม่ต้องสอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้วิธีการประเมินผลอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย หลายโรงเรียนเป็นแบบนั้นนะคะ โรงเรียนลูกชายยังใช้วิธีสอบอยู่ แต่ใช้วิธีสอบแบบไม่แข่งกัน คือไม่ประกาศเกรด ไม่บอกว่าใครได้เกรดเท่าไหร่ ไม่มีใครรู้ว่าใครได้เกรดเท่าไหร่ นอกจากเวลาที่เราจะไปคุยกับครูประจำชั้นประจำภาคเนี่ยต้องมีการพูดคุยกัน เราถึงจะรู้ว่าลูกเนี่ยได้เกรดเท่าไหร่ แล้วก็ลูกก็จะไม่รู้ด้วยว่าเพื่อนได้เกรดเท่าไหร่ คือจะไม่มีการเปรียบเทียบกัน แต่ว่าถามว่ามีการสอบไหม มีการสอบ แต่บางโรงเรียนไม่ใช้ระบบสอบก็มี เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ใช้ระบบสอบเลย แล้วเกิดจะต้องไปแบบเปลี่ยนที่เรียนกลางคันก็อาจจะลำบากอีกเด็กต้องไปปรับตัวนู่นนี่นั้น หรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนักเรียนจะต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยอยู่แล้ว ขั้นสุดท้ายถ้าเกิดว่าใครแบบอยู่โรงเรียนทางเลือกมาตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่อนุบาลเลยบอกไม่เคยสอบมาเลยในชีวิต ยังไงก็ต้องไปสอบเข้ามหาวิทยาลัย ยกเว้นแต่ว่าจะไปเรียนที่ต่างประเทศ โดยไม่ต้องสอบอะไรนั้นก็เป็นอีกช้อยส์หนึ่งเนาะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อถึงวันที่เขาจะต้องเข้ามหาวิทยาลัย เขาจะต้องสอบแข่งขัน ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง อาจจะเป็นทางที่น้อยหน่อยก็คือจะต้องสอบเป็นส่ง portfolio ก็แล้วแต่นะคะอันนั้นแต่ก็เป็นการสอบแบบหนึ่งแต่ไม่ต้องสอบข้อเขียนนะเป็นข้อดีข้อหนึ่งของโรงเรียนทางเลือกที่ทำให้เด็กนักเรียนมี portfolio ของตัวเอง แล้วก็ไปยื่นเข้ามหาวิทยาลัยได้โดยไม่ต้องสอบนะก็จะลดความกดดันของนักเรียนไปได้ในระดับหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นถ้าจะเรียกว่าเป็นปัจจัยลบก็ดูกึ่งๆนะคะ ไม่ได้เชิงปัจจัยลบขนาดนั้นหรือจะเป็นข้อเสียก็ไม่เชิงข้อเสียนะคะ wrap up นิดหนึ่งคือค่าใช้จ่ายสูงแน่นอนนะคะ 2 คือหลักสูตรเนี่ยไม่ตรงกับโรงเรียนอื่น หรือโรงเรียนรัฐบาลทั่วไป 3 คือลักษณะการวัดผลเด็กอาจจะไม่ชินกับการที่จะต้องสอบแข่งขัน ต้องปรับตัวเยอะนิดนึง อันนี้เป็น 3 ข้อที่อาจจะเป็นปัจจัยในด้านที่คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องพิจารณาในการจะเลือกโรงเรียนทางเลือกให้กับลูก วันนี้ก็นำมาฝากเท่านี้สำหรับปัจจัยลบในการเลือกโรงเรียนทางเลือกให้กับลูกนะคะ ใครที่อยากจะฟังเรื่องโรงเรียนทางเลือกต่อในครั้งหน้านะคะ กดติดตามกันไว้สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ